คือทุกอย่างของที่เนี่ยมันขายได้หมดเลย คือมันก็ได้หมดอ่ะ มันก็ถือว่าเป็นอาชีพที่โอเคในระดับหนึ่ง ทุกคนค่ะแล้ววันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งคลิปนะคะ ที่วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการสีข้าวสารกันนะเดี๋ยวมาให้ดูว่าเวลาเขาสีข้าวอะข้าวมันจะออกมายังไงเราตามไปดูไป ตามมา นี่นะคะอันอันดับแรกอ่ะเราอ่ะจะใช้ข้าวเปลือกลงตรงนี้มันจะเป็นช่องแบบนี้เนี่ยช่องแบบนี้มันก็จะเข้าไปนี้แล้วมันก็จะขึ้นไปอยู่บนนี้ เวลาข้าวมันมันขึ้นมาอยู่นี้ใช่ปะแล้วมันก็จะล่อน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 เนี่ยมันก็จะล่อนเงี้ยเครื่องมันอยู่เงี้ยล่อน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 เสร็จปุ๊บมันก็ไปลงท่อนั้นอ่ะเออลงท่อนั้นเสร็จปุ๊บมันก็เข้าไปในเครื่องเนี่ยมันก็ไปทำอะไรสักอย่างอยู่ในเครื่องนี้แหละกุกกัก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 ของมันแล้วพอเสร็จปุ๊บอะข้าวมันจะออกมาอันเนี้ยอันนี้คือเป็นเป็นปลายปลายข้าวที่มันแบบออกมาจากข้าวสารที่มันใช้ไม่ได้มันก็จะออกมาเป็นปลายแบบเนี้ยอันนี้คือเขาไว้ให้ไก่กินได้ไปผสมกับอาหารให้ไก่กินไก่ก็จะโตสวยงามจริงๆแล้วช่องข้าวสารนะมันจะออกมาจากนี้นี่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 มันยังมีข้าวนี่นี่เห็นปะคือเนี้ยข้าวสารที่แบบพร้อมแล้วนี่คือข้าวสารอันนี้คือข้าวขาวเนี่ยกินได้เลยจริงๆพ่อชวนเขาจะทำอย่างนี้เวลานะเขาก็จะแบบ อืมอืมโอเคมันได้ใช้ได้แล้วอะไรเงี้ยเหรอวะ <laughs> นี่คือข้าวที่มันใช้ได้จริงๆแม่บางทีก็ซูมใกล้ไปนะแล้วอีกอีกที่หนึ่งอ่ะจริงๆอันเนี้ยไม่แน่ใจว่าจริงๆอ่ะข้าวบอกเขาได้นะว่าจะเอาแบบไหนอย่างเงี้ยเห็นปะมันเป็นสีเหมือนแบบสีข้าวกล้องอันเนี้ยสีข้าวขาวก็คือบอกได้เลยว่าจะเอาเป็นข้าวกล้องหรือข้าวขาวเขาก็จะทำให้ได้ก็คืออันเนี้ยเทาะมาจากข้าวเปลือกใช่ปะอีข้าวเนี้ยเสร็จปุ๊บก็จะเป็นสีนี้แต่บอกว่าอยากได้ขาวหน่อยก็คือเอาสีนี้เลือกได้เลยไปมาไปดูข้างในตามมาค่ะคุณผู้ชมตรงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ลำมันออกมาลำมันจะออกมาแบบนี้ค่ะลำมันก็จะออกมาอย่างเงี้ยลำ <laughs> ไม่ใช่คนละลำเป็นลำที่ออกมาฝุ่นผงอะไรสักอย่างเงี้ยออกมาจากข้าวแหละแล้วคือลำอ่ะเราสามารถไปขายให้ขายได้อ่ะก็จะมีคนมารับซื้อรับซื้อลำรับซื้อปลายรับข้างหลังที่ออกไปมันก็จะเป็นแกลบคือทุกอย่างของที่เนี่ยมันขายได้หมดเลยนะพาไปดูแกลบช่องเนี้ยช่องเนี้ยเห็นปะช่องไม้ยาวๆเนี่ยมันก็จะออกไปแล้วมันก็จะเป็นแกบด้านหลังเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นแกบแบบนี้แกบก็จะมีคนรับซื้อด้วยกิโลละเท่าไหร่ก็ว่าไปอะไรอย่างงี้ก็ขายได้หมดอ่ะก็คือโรงสีข้าวก็คือหนึ่งเราก็จะได้ได้ข้าวได้ขายแกบได้ขายลำได้ขายปลายอะไรอย่างเงี้ยขายคือมันก็ได้หมดอ่ะมันก็ถือว่าเป็นอาชีพที่โอเคในระดับหนึ่งแต่ว่ามันคือของเรามันไม่ได้แบบเป็นโรงโรงสีใหญ่ไงรายได้มันก็อาจจะไม่ได้แบบเยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ยแล้วถ้ารวมแบบบวกกับค่าไฟค่าไฟน่าจะแพงกว่ารายได้ของข้าวอะไรเงี้ยแต่เราก็จะได้ข้าวไว้กินทั้งปีอะไรเงี้ยเพราะเราก็จะสีของเขาอะไรเงี้ยและนี่ก็คือโรงสีที่บ้านของเรานะคะก็เข้าไปก็จะฝุ่นๆเยอะๆหน่อยเห็นไหมว่าเราอ่ะไม่ได้เกิดมาจากครอบครัวที่มีฐานะร่ำรวยเลยก็คือแบบเกิดมาก็แบบโตมาจากแบบอย่างเงี้ยดูดิสภาพก็คือแบบเนี้ยแต่วันนี้ก็คือถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแต่ก็มันก็โอเคอะโตมาก็มีหน้าที่การงานที่ดีก็โอเคช่วยเหลือพ่อช่วยเหลือแม่ได้อะไรเงี้ยก็ถือว่าดีค่ะและนี่ก็คือทัวร์โรงสีของบ้านเราค่ะถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะทุกคนค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ได้ชมคลิปต่อไปเลยด้วยค่ะเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาทำอะไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะคะไปค่ะบ๊ายบาย